ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาแนะนำสอง ดี แอล ซี ดังที่คนอยากทำธุรกิจต้องดู ใครที่อยากมีธุรกิจนะคะ ต้องซื้อ ดี แอล ซี สอง ตัวนี้เลย มีความแตกต่างแต่ก็มีความคล้ายกัน วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำค่ะ เริ่มที่ ดี แอล ซี แรกเลยนะคะ ก็คือ Dine Out ตัวนี้เป็นภาคแห่งการเปิดร้านอาหารเน้นๆเลยนะคะ เป็นธุรกิจร้านอาหารเลย อยากจะสร้างร้านอาหารแบบไหนก็เป็นอิสระได้เลย เต็มที่ได้เลย มีของตกแต่งก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พอซื้อแล้วเนี่ยของตกแต่งในการแต่งตัวซิมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีมีตัวที่มีหลายตัวอยู่เหมือนกัน ก็ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ receptionist นะคะ พนักงานเสิร์ฟ เป็นเชฟ หรือว่าเป็นผู้จัดการร้านเนี่ย ก็อาจจะใส่สูทอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ ส่วนของที่เป็นของตกแต่งก็จะมีประมาณนี้ เน้นการเปิดร้านอาหาร เน้นๆเลยก็จะเป็นอย่างประมาณนี้นะคะ ส่วน ดี แอล ซี อีกตัวหนึ่งที่มีความคล้ายกันนะคะ ก็คือ Get to Work แต่ว่ามันก็จะมีหลายอาชีพนะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักสืบนะคะ หรือว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ การเปิดร้านขายของ แล้วก็อาชีพหมอ แต่จะมีอยู่อาชีพหนึ่งที่จะคล้ายๆกับ Dine Out เมื่อกี้ ก็คือการเปิดร้านขายของ เราสามารถสร้างเป็นห้างก็ได้ เป็นร้านขายของแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ขายของที่ขายเนี่ยก็จะมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ ร้านขายเสื้อผ้า หรือของทุกๆอย่างที่มีอยู่ในภาคหลัก สามารถเอามาตั้งขายได้นะคะ ส่วนของที่จะแถมมาในแพ็คเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คือจะเป็นของตกแต่งนะคะ แค่ตกแต่งซิมก็เยอะแล้วทุกคนดูสิ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย แปลกตามากเลยนะคะ มีแบบเหมือนอวตารด้วยนะคะ จะเป็นในเรื่องของอาชีพนักวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของตกแต่งที่ที่น่าสนใจมากเลย แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยสำหรับคนที่ซื้อภาคนี้มาในการเปิดร้านขายของก็คือการเปิดร้านเบเกอรี่นั่นเอง ส่วนนี้ก็คือตู้ที่สำหรับวางเบเกอรี่ หรือว่านอกจากเบเกอรี่มันก็จะมีของอย่างอื่นด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กหรืออะไรแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ สามารถเอามาตั้งขายได้เลย แล้วก็จะมีชั้นวางของแล้วก็มีหุ่นด้วย สามารถเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาใส่ในหุ่นนะคะ เราสามารถเลือกชุดที่จะมาโชว์ในหุ่นด้วยว่าจะให้หุ่นใส่ชุดแบบไหน แล้วก็ของที่ที่เราสนใจอยากจะมาขายนะคะ เป็นอะไรก็ได้ สามารถเอามาตั้งในแท่นวางพวกนี้ แล้วก็กดขายได้เลยนะคะ แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นของตกแต่งร้าน ก็จะมีสติกเกอร์ มีป้ายแบบนี้นะคะ คือสวยมาก แล้วก็จริงๆพวกนี้ก็จะรวมทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ร้านเปิดร้านขายของอย่างเดียว แล้วไฮไลท์อีกอย่างก็คืออันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่า เปิดให้เป็นการเปิดร้านถ่ายรูปนะคะ สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ดีมากเลยตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะคะ แนะนำว่าต้องซื้ออะอย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆซื้อมาแล้วด้วยนะคะ ในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้น แต่ตอนเนี้ยหมดโปรแล้ว ก็จะเป็นราคาเต็ม เก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ มาพูดถึงความแตกต่างของ Dine Out กับ Get to Work อีกสักนิดนึงในการเปิดธุรกิจ ก็คือ Dine Out เนี่ยจะเน้นในการเปิดร้านอาหารใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพตัวอย่างกัน ก็คือพอเราเปิดร้านอาหารปุ๊บเนี่ย อย่างแรกเลยที่ลูกค้าต้องเข้ามา ก็คือเคาน์เตอร์ reception ตรงนี้ ก็เหมือนกับเราเข้าร้านอาหารทั่วไปเขาก็จะถามว่าลูกค้ามากี่คนคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกสองคน ก็ให้เชิญมาที่โต๊ะนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับเช็คชื่อในก่อน แล้วก็จองโต๊ะอะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็จินตนาการเพิ่มเข้าไปเนาะ แล้วก็พอลูกค้ามานั่งที่โต๊ะปุ๊บเนี่ย ก็จะมีพนักงานเสิร์ฟมาจดออเดอร์ แล้วก็เอาออเดอร์เนี่ยไปให้เชฟทำอาหาร แล้วก็มาเสิร์ฟอีกทีนึงนะคะ แล้วก็นะอันนี้คือจะเป็นบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้ แล้วก็พิเศษอีกนิดนึงก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะให้คะแนนร้าน แล้วก็การบริการหลายๆอย่างได้ด้วยในตัวเกมตอนเล่นเนี่ยก็จะมีดาวอยู่บนหัวลูกค้านะคะ ก็คือเหมือนจะเป็นการให้คะแนนทั้งการบริการทั้งอาหาร แล้วก็บรรยากาศในร้านอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็จะมี สาม สี่ ห้า แล้วแต่ว่าลูกค้าจะประทับใจเท่าไหร่ก็จะมีดาวเพิ่มขึ้นมา แล้วก็อาจจะเพิ่มเรตติ้งให้ร้านด้วยแหละประมาณนี้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศรูปภาพตัวอย่างของ Dine Out ค่ะส่วน Get to Work นะคะ จะพูดถึงความแตกต่างของ Dine Out อีกนิดนึง ตรงที่ว่า Dine เอ่อ Get to Work เนี่ย ในการเปิดร้าน ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ ร้านเสื้อผ้า หรืออะไรก็แล้วแต่ จะขายของทั่วไปก็แล้วแต่ ลูกค้าจะไม่ได้มีการแบบว่า ถ้าเป็นร้านเบเกอรี่ จะไม่ได้มีการเอาซื้อเบเกอรี่ เอามานั่งกินที่โต๊ะ แล้วก็มีการประเมินร้านอะไรอย่างนี้เหมือน Dine Out นะคะ ก็คือเหมือนซื้อของทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ ก็คือซื้อเดินเดินเข้ามาปุ๊บ พนักงานก็จะเดินมาคุยคุย อันนี้ก็ดีนะคะ อันนี้ก็มีโปรนะคะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ลูกค้าก็เหมือนกับจะสนใจไม่สนใจก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะ take care ลูกค้าจะแนะนำลูกค้าเยอะแค่ไหน ลูกค้าก็จะซื้อได้เร็วขึ้น พอซื้อเสร็จปุ๊บ ลูกค้าก็จะเดินกลับบ้านนะคะ เราก็จะได้ตังมา อะไรประมาณนี้จะเป็นแนวเหมือนในห้างแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ จะเป็นในเรื่องของ feeling ในการเล่นนะคะ Dine Out เนี่ยรู้สึกว่าถ้าเล่นแล้วก็จะเหมือนเราเป็นผู้จัดการร้านบริหารร้านให้ร้านเราเนี่ยมีเรตติ้งที่ดี ดังมีคนเข้าเยอะอะไรประมาณนี้เน้นการบริหารร้าน แต่ถ้าเป็น Get to Work ในการเปิดร้านขายของร้านเบเกอรี่อะไรก็แล้วแต่จะเน้นในการขายแล้วก็ที่จะพูดถึง feeling ตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเปิดเป็นร้านขายเบเกอรี่เนี่ยเราก็จะมีเตา แล้วพอเรามีเตาเนี่ยเราก็จะเป็นการทำเค้กหรือทำขนมเบเกอรี่อะไรก็แล้วแต่เหมือนเราขายเหมือนเราทำในชีวิตประจำวันนะคะแล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็มาวางที่ shelf เดี๋ยวจะให้ดู shelf นะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็พอทำที่เตาเสร็จปุ๊บก็ยกมาที่ shelf ตรงนี้ แล้วก็กดขายมันก็ให้ feeling เหมือนกับว่าเราทำทำทำเอามาขาย แล้วพอลูกค้าเดินเข้ามามาสนใจสินค้าที่เราผลิตเองกับมือเนี่ยเราก็ซื้อกลับบ้านไปเนี่ยมันก็จะเป็น feel good มากเลยที่ว่ามีคนมาซื้อของที่เราทำที่เราทำด้วยกับมือเองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น feeling ที่ดีตรงนี้ นี้เราก็พูดถึงความแตกต่างของสอง สองภาคนี้แล้วนะคะ ดังนั้นใครที่กำลังจะลังเลที่จะตัดสินใจซื้อ สอง ดี แอล ซี ที่น่าสนใจนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าตอบโจทย์คนที่มีธุรกิจ คนที่อยากมีธุรกิจเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะซื้อ ดี แอล ซี แค่หนึ่งตัวก็ดูคลิปนี้ก็ลองตัดสินใจดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อ Dine Out เนี่ยจะเป็นเน้นร้านอาหารอย่างเดียว แต่ถ้าวันหนึ่งเราเบื่อขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นแค่ร้านอาหารอะเราก็สร้างร้านใหม่ อะไรอย่างเงี้ยก็วนอยู่ที่เดิมในการเปิดร้านอาหารของตกแต่งก็อย่างที่เห็นว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากเหมือน Get to Work อะนะคะ แต่ถ้าเทียบกับ ดี แอล ซี Get to Work แล้วเนี่ย ถ้าเราเบื่อในการเปิด ธุรกิจห้าง ขายเบเกอรี่ ขายเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ เราก็สามารถเปลี่ยนอาชีพไปเป็นนักสืบ นักวิทยาศาสตร์ หรือว่าหมอก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่จำเจอยู่ในการขายของอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือความแตกต่าง ข้อดีข้อเสียก็ลองไปลองไปคิดดูนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ แต่สำหรับเราเองนะคะ ซื้อ Get to Work มาแล้ว เล่นไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ก็รู้สึกว่าคุ้มมากนะคะ สุดท้ายก็อยากจะสรุปง่ายๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับ สอง ดี แอล ซี นี้ก็คือ ดี แอล ซี แรก Dine Out เนี่ยจะเป็นการเปิดธุรกิจร้านอาหารเน้นๆ กับ Get to Work จะเป็นการเปิดอาชีพ ขายของนะคะ แล้วก็มีหลายอาชีพเพิ่มเติมด้วยไม่ว่าจะเป็นหมอนักสืบนักวิทยาศาสตร์นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ของก็รวมอยู่ในแพ็คเดียวกันนี้เลยนะคะอ่าง่ายๆเลย สอง แพ็คนี้น่าสนใจทั้งคู่สำหรับคนที่อยากจะเปิดธุรกิจนะคะ เป็นการจำลองธุรกิจเล่นๆ อะไรแบบนี้ พอดูคลิปนี้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย หรือว่าใครที่อยากจะดู Get to Work ในเรื่องของการเปิดธุรกิจร้านร้านช้อปปิ้งอะไรพวกนี้สามารถกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะ มีทั้งการสอนสร้างร้าน การเปิดร้าน การแนะนำนู่นนี่นั่น ก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบ แล้วก็ตัดสินใจให้ถูก แล้วถ้าใครอยากจะซื้อทั้งสอง ดี แอล ซี เลยก็แนะนำว่าให้ ซื้อทั้งสองเลยก็ได้ค่ะ แล้วสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆสำหรับราคานะคะ เน้นอีกนิดนึงว่าถ้าเป็น Get to Work เนี่ยจะราคาเต็มอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าเป็น Dine Out ราคาจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า จะถูกลงมาหน่อย ก็อาจจะสมเหตุสมผลในเรื่องของของที่ได้มานะคะ อย่างที่แนะนำไปทั้งคลิปเลย ราคาก็จะแตกต่างกันตรงนี้ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัดสินใจได้ถูกด้วยว่าอยากจะซื้อถูกหรือซื้อแพงนะคะ เพราะมีความแตกต่างที่คล้ายกันอยู่เหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ